สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ หก กันยายน สองห้าหกแปด ซึ่งก็ เป็นหนึ่งวันภายหลังการ ลงคะแนนกันที่ สภาผู้แทนราษฎร เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย อันได้แก่นายอนุทิน ชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คะแนนที่ได้มาก็ประมาณเท่าเท่าที่จำได้ก็สามร้อยสิบเอ็ดเสียง ท่วมท้นนะครับ ได้รับการสนับสนุนมากมาย ก็ถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจ อีกด้วย แล้วก็ขอแสดงความยินดีต่อพรรคประชาชน ที่เงื่อนไขที่ได้ให้ไว้กับทางพรรคภูมิใจไทยนั้น ได้รับการตอบสนอง เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อน กิจการรัฐสภาและประเทศไทย กัน ต่อไป และอะไรคือมุมมอง ของผมเกี่ยวกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทยนี้ ผมก็จะขอ เริ่มให้ข้อคิดเห็น มุมมอง นะครับเรื่องแรกก็คือว่าเราคงต้องยอมรับกันว่ารัฐบาลชุดใหม่ของไทยภายใต้การนำพาของนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุลแห่งพรรคภูมิใจไทยนั้น เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ รัฐบาลเฉพาะกิจนะครับ เพราะว่าได้มีคำมั่นสัญญาระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน แล้วก็เสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นในสภาผู้แทนราษฎรสามร้อยกว่าเสียงเนี่ย ว่า จะเป็นรัฐบาลที่จะมีอายุความก็ประมาณสักสี่ สี่เดือน นะฮะแล้วก็บวกลบคูณหารของการที่จะต้องจัดการเลือกตั้งอะไรพวกนี้ก็คิดว่าจะอยู่ได้อย่างเก่งก็คงไม่เกินเจ็ดเดือนแปดเดือน ก็เป็นรัฐบาลชั่วคราว เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ เป็นรัฐบาลเปลี่ยนผ่าน ซึ่งก็มีภาระหน้าที่ที่สำคัญสำคัญ สองสาม ประการด้วยกันนะครับ อันแรกก็พันธกรณี ที่มีอยู่ต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็คือเพราะว่าได้รับเลือกตั้งมาจากสภาผู้แทนราษฎรก็คือ จะต้อง นะฮะ จัดการดำเนินการ แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ จะแก้อย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ เนี่ย โดยสมาชิกรัฐสภา หรือ ให้มีการลงประชามติโดยประชาชนพลเมือง เพื่อให้ความเห็นชอบให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ และในการนั้นก็ให้มีการจัดตั้งสภายกร่าง กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ จะไปใน ทางหนึ่งทางใดก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็หวังว่าคงจะมีมาในเร็ววันนี้นั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งของภารกิจของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของราชอาณาจักรไทย คือเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็การ จัดการ เลือกตั้ง นะครับแล้วก็ต้องรีบดำเนินการภายในเวลาประมาณสี่เดือนนะครับคราวนี้ก็เท่ากับว่า ไอ โอกาสแล้วก็ระยะเวลาของการเป็นรัฐบาลของ นายกรัฐมนตรีอนุทิน นะชาญวีรกูลแล้วก็คณะรัฐบาลที่จะเข้ามาใหม่นั้นก็มีเวลาจำกัด นะฮะและเวลาที่มีอยู่นั้น ก็ต้องเร่งดำเนินการในเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วก็การจัดตั้งทั่วไปเพื่อจะได้มาซึ่งรัฐบาลใหม่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะบริหารราชการนั้นน้อยนิด กระชั้นมาก ก็มีคำถามว่าแล้วในช่วงเวลาสี่เดือน นอกเหนือจากการเร่งดำเนินการในเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการจัดการเลือกตั้งทั่วไปนั้น รัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลชั่วคราวแบบนี้ ควรจะคิดอ่านทำการบริหารราชการนำพาประเทศได้อย่างไร ก็ด้วยสามัญสำนึกครับเป็นที่เข้าใจกันว่าไม่ควรที่จะเอาเรื่องระยะยาว เข้ามาบริเข้ามาเริ่มต้นใหม่เพราะว่าไม่ได้มีเวลาที่จะบริหารราชการได้ นาน ปีนะครับก็ต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้ามันก็มีคำถามต่อไปว่าแล้วเรื่องเฉพาะหน้านั้นมีอะไร จากมุมมองของตัวของผมกับผมเองแล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับทางท่านผู้ฟัง ผมคิดว่าเรื่องแรกที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าก็คือการดำเนินความสัมพันธ์กับกัมพูชา ทั้งในเรื่องนะเหตุการณ์การปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์ โดยทั่วๆไประหว่างสองประเทศ ที่ต่างก็เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน แล้วก็เป็นสมาชิกการพัฒนาร่วมกันของลุ่มแม่น้ำโขงนะครับเป็นสำคัญ อันนี้ก็จะต้องดำเนินการใดๆ เพื่อให้ได้มาของสันติภาพและการอยู่ร่วมกันอย่างมิตรไมตรีนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจเร่งด่วนเฉพาะหน้า นะครับซึ่งประชาชนพลเมืองทั่วไปก็อยากจะฟังว่าจะมีนโยบายและมาตรการอย่างไร ในการดำเนินความสัมพันธ์กับทางฝ่าย กัมพูชา ส่วนเรื่องที่สอง นะครับมันก็คงจะเป็นเรื่องของการทำมาค้าขาย เพราะว่าเรามีการเจรจากับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาในเรื่อง การภาษีศุลกากรต่อกันและกัน รัฐบาลของคุณอนุทินเข้ามาใหม่ก็ต้องดูว่า ภาษีที่ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาเขาได้ขึ้นกับสินค้าไทยนั้น อัตรา เฉพาะแขนงเฉพาะรายการสินค้ามีอะไรบ้าง แล้วผู้ประกอบการของฝ่ายไทยผู้ส่งออกได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนและ รัฐบาลไทยจะช่วยอะไรครับชดเชย อุดหนุนจุนเจือ ประคับประคองเขาได้อย่างไรนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือภาษีศุลกากรที่เราเก็บกับสินค้าของสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ประเทศไทย ก็ต้องมีการทบทวนว่า เราได้มีการขึ้นคงหรือว่าลดภาษีอย่างไรและจะมีผลกระทบ นะฮะต่อการ ลงทุนการพัฒนาอุตสาหกรรม ภาคเกษตรของเรามากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีมาตรการที่จะเสริมหรือจะช่วยเหลือผู้ ประกอบการต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนนะนี่ก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะเร่งด่วน แต่เราก็มีหน่วยราชการที่เขาทำงานอยู่ตลอดเวลาแล้วนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีกระทรวงต่างประเทศช่วยดูในภาพกว้าง ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาด้วย ส่วนประเด็นที่สามที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วน ของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินก็คือการ อะไรครับเร่งการส่งออกของสินค้าไทย นะครับเพราะว่า มันมีประเด็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของโลกมันค่อนข้างจะตกต่ำกำลังซื้อของชาวโลกเขามันน้อยลงไปแต่ผมก็ยังคิดว่ามันมีช่องทางที่จะขยายตลาด สินค้าส่งออกของไทยได้นะฮะผมก็อยากจะพูดโดยทั่วๆไปมันก็มีสองตลาดสำคัญด้วยกัน คือหนึ่งคือตลาดของอาเซียนซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกอยู่ นะครับแล้วก็มีอาเซียนก็มีประชากรถึงหกร้อยห้าสิบล้านคน ผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่าในกรอบของอาเซียนนั้น ประเทศไทยผู้ประกอบการของเรายังสามารถที่จะขยายตลาด สินค้าไทยในตลาดของอาเซียนได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วอาเซียนก็มีข้อตกลง นะครับเปิดเสรีทางการค้ากับมิตรประเทศหลายๆประเทศแล้วก็ร่วมกัน ระหว่างอาเซียนนะครับกับจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียพวกนี้มันก็เป็นตลาดที่ได้มีการดำเนินการลดภาษีศุลกากรระหว่างกันเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลอนุทิน ก็ต้องดูว่าจะขยายสินค้า นะครับของไทยไปในตลาดอาเซียนบวกบวกคืออาเซียนกับมิตรประเทศในภูมิภาคอะไรครับแปซิฟิกด้านตะวันตกได้มากน้อยแค่ไหน นะส่วนอีกหนทางหนึ่งคือการส่งคณะ ผู้แทนขายสินค้าของไทย ไปที่ตะวันออกกลาง ไปที่ชมพูทวีปที่อินเดียไปที่แอฟริกาแล้วก็ไปที่อเมริกาเหนือ เหนือและใต้อันนี้ก็ต้องรีบดำเนินการในการที่จะส่งคณะผู้แทนการค้า ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก แล้วก็จะงานที่จะทำนั้นก็จะได้รับการเสริมโดย สถานทูตสถานกงสุลไทยแล้วก็สำนักงานการค้า ต่างการลงทุนอะไรต่างๆจากหน่วยงานต่างๆของ ประเทศไทยที่มีสำนักงานสาขาอยู่ในต่างประเทศโดยก็ต้องมีการทำงานกันเป็นทีมโดยมีเอกอัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่ เป็นแม่ทัพเป็นหัวหาดแล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็มาเข้าร่วมดำเนินการเป็นทีม Thailand ในการที่จะส่งเสริมแล้วก็ขายสินค้าไทย คู่ขนานกันไปจากการที่ทางกรุงเทพโดยรัฐบาลใหม่นี้ส่งคณะผู้แทนการค้ากระจายไปทั่วโลกเพื่อเร่งขาย สินค้า ของไทย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะสอดส่องดูว่ามันมีวัตถุดิบ มีชิ้นส่วนอุตสาหกรรมมีอะไรครับ สินค้าอาหารที่เราต้องการอะไรที่ราคามันอะไรครับพอที่เราจะต่อสู้ได้เพื่อจัดจัดซื้อหรือว่าเสนอมาที่กรุงเทพเพื่อให้ทางภาครัฐบาลและภาคเอกชนได้พิจารณา นะครับเหมือนกับว่าเป็นวัตถุดิบเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและภาคเกษตรอุตสาหกรรมของเราอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลอนุทินสามารถที่จะเร่งดำเนินการได้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเป็นประเด็นที่สี่ก็คือว่ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินจะต้องสอดส่องดูแลอย่างเข้มงวด ในเรื่องการบริหารราชการแบบธรรมาภิบาล คือป้องกันแล้วก็ขจัด การทุจริตคอร์รัปชันในทุกวงการของราชการของไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งมันมีประเด็นปัญหามากมายของการทุจริตมิชอบ รัฐบาลอนุทินต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้และต้องมีการกระชับกับท่านบรรดาปลัดกระทรวงเลขาธิการอะไรต่างๆเหล่านี้ ในเรื่องความซื่อตรงและความซื่อสัตย์สุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นข้อห้าจากมุมมองของผมก็คือว่า รัฐบาลชุดนายกรัฐมนตรีอนุทินนั้น จะต้องสื่อสารกับประชาชนพลเมือง ด้วยภาษาที่เข้าใจได้ง่าย ด้วยเป้าประสงค์ที่ตอบสนองผลประโยชน์ของชาติ อย่าพูดอะไรเชิงศรีธนญชัย อย่าพูดอะไรที่คลุมเครือ ต้องพูดให้ชัดเจนกระชับ นะครับ เป้าหมายต้องแน่นอน แล้วก็มาตรการในการดำเนินการหรือการขับเคลื่อน อยากจะเห็นรัฐบาลที่ซื่อตรงต่อประชาชนพลเมือง และไม่พูดในเชิงตลบตะแลงนะฮะ ไม่อะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็เหนื่อยหน่ายกันมาแล้วว่าผู้นำทางการเมืองของเราไม่พูดอะไรให้มันชัดถ้อยชัดคำ ก็เป็นโอกาสของคณะรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำพาของนายกรัฐมนตรีคนใหม่คุณอนุทินชาญวีรกุลก็ขอ อวยพรให้ดำเนินการ ได้ดีในการนำพาประเทศไทยอย่างสง่างาม ขอสวัสดีครับ สวัสดี